หน่วยที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษี ที่มาของรายรับของรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่หลายประการ เช่น ป้องกันประเทศ รักษาความยุติธรรม และพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่น การศึกษา การสาธารณสุข การเศรษฐกิจ สำหรับในด้านเศรษฐกิจนั้น รัฐบาลมีความประสงค์ที่จะให้มาตรการการครองชีพของบุคคลอยู่ในระดับที่ดีที่สุด เท่าที่ทรัพยากรธรรมชาติและปัจจัยการผลิตจะเอื้ออำนวยให้ ทำไมเราต้องเสียภาษี ภาษีเป็นสิ่งที่รัฐบาลของทุกประเทศบังคับให้เก็บกับประชาชนทุกคน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาและการบริหารประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในด้านต่างๆ อาทิ เศรษฐกิจ สุขอนามัย ทำบัตรทอง การศึกษา สร้างอาคารหรือห้องเรียนให้กับโรงเรียน การคมนาคม มีส่วนในการสร้างรถไฟฟ้า ถนน อุโมงค์ การจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ ครู และอื่นๆ หรือการรักษาความสงบสุขภายในประเทศ ที่มาของรายรับของรัฐบาลมีหลายประการ คือ การเก็บภาษีอากร ซึ่งเก็บจากบุคคลทั่วไปตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมาย สอง การเก็บประโยชน์จากทรัพย์สินและการขายสินค้าบริการ สาม การกู้เงิน สี่ การพิมพ์ธนบัตร ห้า เงินช่วยเหลือจากประเทศหรือจากองค์กรระหว่างประเทศ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี บุคคลธรรมดา นิติบุคคล ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายที่กำหนด ฐานภาษี ฐานภาษีคือ สิ่งที่เป็นเงื่อนไขให้บุคคลที่ต้องเสียภาษี หรือสิ่งที่เป็นมูลเหตุให้บุคคลต้องเสียภาษี เช่น หนึ่ง บุคคลมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ จะต้องเสียภาษีซึ่งเรียกว่าภาษีเงินได้ ฐานภาษีได้แก่เงินได้ สอง บุคคลมีทรัพย์สินอันอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ให้เสียภาษีซึ่งได้แก่ ภาษีบำรุงห้อง ที่ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีกองมรดก เป็นต้น ฐานภาษีได้แก่ ทรัพย์สิน สาม ภาษีที่เก็บจากบุหรี่ สุรา การสั่งสินค้าเข้าการจำหน่ายสินค้า การแสดงมหรสพ เป็นต้น ฐานภาษีได้แก่ สินค้าและบริการ สี่ ค่าธรรมเนียมในการอนุญาตให้ประกอบกิจการ เช่น ค่าธรรมเนียมในการให้สัมปทานทำป่าไม้ ค่าธรรมเนียมในการให้สัมปทานเดินรถ เป็นต้น ฐานภาษีได้แก่ สิทธิพิเศษในการประกอบกิจการ อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เก็บอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นอัตราภาษีแบบก้าวหน้า คือเมื่อมีเงินได้สุทธิมากขึ้นเท่าใด ก็ต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละที่เพิ่มขึ้น เช่น เงินได้สุทธิ สามแสน บาท แรกเสียภาษีในอัตราร้อยละห้า และสูงขึ้นถึงร้อยละสามสิบห้า เมื่อมีเงินได้สุทธิเกิน ห้าล้านบาท และได้กำหนดให้ผู้มีรายได้น้อยกว่าระดับที่ตั้งไว้ ไม่ต้องเสียภาษีอากร ด้วยการเสียภาษีในอัตราแบบก้าวหน้า ให้ความเป็นธรรมในด้านความสามารถในการหารายได้ของผู้เสียภาษี และเป็นการลดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในเศรษฐกิจของประชาชนแต่ละคนด้วย วิธีการเสียภาษีอากร หนึ่ง การหักภาษี ณ ที่จ่าย สอง การประเมินโดยตนเอง สาม การประเมินโดยเจ้าของพนักงานประเมิน หนึ่ง การหักภาษี ณ ที่จ่าย วิธีนี้กฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายเงินได้หักภาษีได้ทุกคราวที่จ่ายเงินได้แล้วนำเงินนั้นส่งแก่รัฐบาล สอง การประเมินโดยตนเอง เช่น ในการเสียเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะ ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ประเมินภาษีโดยคำนวณว่าตนจะต้องเสียภาษีเป็นเงินเท่าใด สาม การประเมินโดยเจ้าพนักงานประเมิน เจ้าพนักงานจะเป็นผู้ทำการประเมินว่าผู้เสียภาษีจะต้องเสียภาษีเท่าใด ภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมคืออะไร ต่างกันอย่างไร
ภาษีทางตรงคือ ภาษีที่เรียกเก็บจากบุคคลที่กฎหมายประสงค์จะเรียกเก็บ ผู้เสียภาษีไม่สามารถผลักภาระภาษีไปยังผู้อื่นได้ ภาษีทางอ้อม คือ ภาษีที่เรียกเก็บจากบุคคลหนึ่ง ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระการเสียภาษีให้ผู้อื่นได้ การเก็บภาษีต้องเป็นธรรม การเก็บภาษีต้องเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความสามารถของผู้เสียภาษีอากร ให้สิ่งที่บ่งบอกฐานะทางเศรษฐกิจของผู้เสียภาษีมีอยู่สามประการ คือ หนึ่ง ทรัพย์สิน สอง รายได้ สาม รายจ่ายที่วัดฐานะทางเศรษฐกิจของบุคคลได้ดีที่สุดคือรายได้